เฮ้ย ปัก ล่วง ปักงอ มันไม่ล่วง เฮ้ย ตาย อ้าว ยังเหลือตัวใกล้ยังเหลือตัวใกล้ แต่เฮลเฮ้ยพบพระเจ้าเจ้า โอ้ ล่วง ล่วงไหมเฮ้ย
Our formation's broken. Pull back.
ฮะ
Regroup.
ว่าศพที่กูยิงอยู่ไหนวะ ฮะ ไอตัวนี้เหรอ อ๋อตัวนี้
They're retreating.
แต่มันเกลือมันไม่มีอะไรเลย
They're retreating. All units advance.
ฮบ เออ เฮ้ยไม่ตาย อ้ว ไม่ต้อง อืมโดน โดนขามันโดนขา โอ้อันนี้บอดอันนี้บอด มันตายมันตายแล้วมั้งมันตายแล้วมั้ง
Our formation's broken. Pull back. Regroup.
โอ้ โอ้ my god อือ
Mission success.
เอ็มสองสี่ สวย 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 ปัก นี่ไงโอ้โหคมจัด โอ้เบบี้ วับ โอ้มีไฟฉายให้ด้วย อืมแจมแจมแจม เฟร็ด เฟร็ดเฟร็ดโอ้ไฟฉาย อืมโอเคโอเคโอเค อืม โอเคโอเคโอเค Let's go boy Last one. I kill him, I kill him. I kill him, I kill him. โอ้โอ้โอ้ I see you. I see you. เออว้าวยังมีอีกตัวว้าวมับมับอันน่ะอันน่ะโอ้อืมโอเคโอเคอ๋อโอเคเจอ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 อ๋อบอสเหรออื้อ
They're retreating! All units advance!
ล่วงแล้วอ๋อโดนขาเออมัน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 แขนมันหนักมือไม้มันอ่อนมือไม้มันอ่อนอ่อนแล้วช่วยโอ้ยโอ้ อ้าว โอ้ my god
Right guy for the job.
ว้าว ว้าว
There's some good business out there. Grab your loot and talk.
ว้าว ว้าว โอ้ยังมีคนอีกอู้สองคนเลยน่ะในจอโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยโอ้ยโอ้ยดีนะรีบออกไอ้เหี้ย อ้าวเพื่อนกูนี่หว่า Let's go Let's go ว้าวจุกูจุกู จุกูจุกู จุกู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  Let's go boy. ว้าว What the What the โอ้ โอ้ อ่าโอ้ สกบสองด้วย อืมเฮ้ย อ๋ออันนี้บอท เสียงตึ้งตึ้งเมื่อกี้ เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์อีกนะแถวนี้แหละ เจอ เออ แต่นั่นไม่ใช่บอทเอ้ยนั่นไม่ใช่คนแต่เป็นบอท อืม ฮะ ฮะ โอ้ เอ็ม หนึ่งศูนย์ อ้าวสวยเลย ไปได้จู้ไม่อยู่แล้วจู้ได้ เอ็ม หนึ่งศูนย์สองกระบอก
Business out there. Grab your loot.
อื ม สวยงาม
Into positions. All according to plan.
กูได้ แต่เพื่อนกูตาย เรียบร้อยมิกกี้เมาส์เฮ้ยยังมีอีกเหรอ โอ้ เอล ไอ้นี่เดียว ว้า ว้าย ว้าย ว้ายน่ากลัวกูไปแล้วไปอยู่ตรงนี้แล้ว โอ้ my god โอ้ มันยิงไกลจังอะ ถ้าเราเข้าข้างในนี้เราจะตายหรือเปล่าวะไม่ลองไม่รู้ ไม่ลองไม่รู้ แต่กูไม่เข้าหรอกกูไปยิงกับฝั่งนี้ดีกว่า
They're retreating! All units advance!
ไปยิงฝั่งนี้ดีกว่า โอ้ย ฝั่งนู้นเดือดแล้วอะฝั่งนี้มันจะเงียบไปละ มา ตั้งใจขึ้นชั้นสอง เฮ้ยเจอ อืมคมคมครับน้องๆว้า โอ้ เฮีย มึงเล่นอย่างนี้เลยเหรอ
They're retreating!
อ่าอุ้ยของเพื่อนด้วย อืม อืม ฮะ เอ้ามันมีตอนสว่างด้วยเหรอ เจอ ว้าว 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 อุ้ยอันนี้คนปะเนี่ย อ๋ออันนี้ก็คนนี่หว่า กระสุนดีเลยจัด อุ้ยโอ้โอ้
It's advance!
ว้าว smoke smoke สวย เฮ้ย นี่ไง สวยเพื่อน
Press the attack! They're retreating!
วู้
All units advance!
สวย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 เราไหวเราไหวเราไหว สวยเราชนะเราชนะ โอ้ไหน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 อ้า โอเคครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิป สิบสอง วี สิบสอง นะครับแบบนี้นี่ผมแนะนำให้ทุกคนต้องเล่นจริงๆนะเพราะว่ามันเล่นแล้วมันได้ทั้งเงินแดงหรือเงินฟ้านะครับ แถมมันยังเอาไปต่อยอดได้ในภายแบบในภายภาคหน้านะครับในอนาคตคือเราจะเอาต่อเอาเงินฟ้าหรือเงินแดงนะไปต่อยอดได้อีกนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเล่นแล้วเรารอดรัวๆอะไรเงี้ยเออคือคือมันได้เยอะจริงๆนะครับนะเดี๋ยวมาดูผลประกอบการวันนี้กัน จากเจ็ดล้านสองนะเมื่อกี้ นี่เจ็ดล้านหกแปลว่าได้มาสี่แสนผมลงทุนไปตอนนั้น เริ่มเริ่มที่เจ็ดล้านสามนะเออก็คือแปลว่ากำไรประมาณสามแสน กำไรประมาณสามแสน แต่ว่าเราเล่นกันแบบมันจบไวด้วยนะเออจบไวคือกำไรเยอะจบไวกำไรเยอะโอ้โหคือมีแต่คุ้มกับคุ้มนะครับผมแนะนำว่าให้ต้องต้องเล่นจริงๆนะโหมดนี้นะ อันนี้เขาไม่ได้จ่ายกูด้วยอืมก็ใครที่ดูมาจนถึงตอนนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรฝากกดติดตามฝากติดตามคลิปหน้าด้วยโอเคนะครับไปเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับ